ที่จะมารักษาบ้านเรานี่แม่ว่าไงบ้าง
เอ่อถ้าถ้าพูดถึงฝั่งนู้นนะคะคือไม่รู้สิหลายคนก็โลกสวยอะเอาพูดตรงๆแต่ดิฉันน่ะไม่ได้เดินในทุ่งลาเวนเดอร์ดิฉันเดินในทุ่งหญ้าที่มีที่มีปืนอยู่ตรงนั้นดิฉันอยู่ในสนามจริงดิฉันเห็นสภาพความเป็นจริงดังนั้นถ้าเกิดใครที่อยากเอาเอาฝั่งนู้นที่บาดเจ็บมารักษากรุณาจ่ายค่ารักษาให้ด้วย คือคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณอยากอย่าโลกสวยดูเป็นนางฟ้าดูเป็นเทวดาแต่คนอื่นกลายเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนางมารนางร้ายเพราะเพียงเพียงเพราะเขาแค่ปกป้องประเทศของเขาแค่นั้นเอง อยากได้อะไรคิดอะไรรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองคิด จ่ายตังค์ครับ เอาพามารักษาเลยไม่มีใครว่าคุณเลยเพราะคุณออกออกตังค์แค่นั้นแหละ
อันนี้ความคิดเห็นแม่เนาะ
ก็แค่นั้นก็อยากได้อะไรทำสิลูกลงมือทำไม่ใช่อยากแต่ไปบังคับคนอื่นให้จ่ายอย่างเงี้ยภาษีฉันเนาะ ฉันไม่ให้ เพราะฉันรบอยู่ตรงนั้น ฉันเห็นเลือดอยู่ตรงนั้น แล้วเขายิงลูกของเรา ฉันไม่ยอม
ที่บอกว่า